สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมวยนะคะ จะพาไปส่งมอบรถให้ลูกค้ากันอีกแล้ว แต่วันนี้เราจะไปกันที่ไม่ใกล้ไม่ไกล จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ เป็นลูกค้าซื้อสด และลูกค้ายังให้ความไว้วางใจโดยการโอนเงินตัดยอดให้กับทางร้าน ก่อนที่จะส่งมอบรถ บรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาส่งมอบรถให้ลูกค้ากันอีกแล้วถึงหน้าบ้านเลยสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าไม่สะดวกไปรับรถเองที่ร้านเราก็เลยมีบริการมาส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเอ่อวันนี้นะคะต้องสวัสดีพี่มุกนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้รับรถแล้วรู้สึกประทับใจหรือว่าอะไรตรงไหนบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็ ก็ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปใช้บริการนะคะก็น้องหมวยดูแลดีตลอดเลยแล้วก็เอ่ออัปเดตกันอยู่ตลอดว่าไปทำอะไรมาให้บ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อา อืม อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะแล้วก็มีการบริการ service
ใช่ค่ะ
ร้านใช่ไหมทำไมถึงมั่นใจถึงจะกล้าซื้อรถแบบว่าจบเงินสดกับที่ร้านเลยกับรถคันนี้เลย
ก็จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่จะไปดูรถอ่ะก็ดูเครดิตของทางร้านมาก่อนแล้วด้วยดูรีวิวอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็นรถมือสองที่น่าเชื่อถือ
อ๋อ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราตั้ง budget ไว้แล้วว่าเราอยากได้วงเงินประมาณนี้ใช่ค่ะแล้วก็เราก็เตรียมไว้แล้วแล้วก็เจอกับรถที่ถูกใจก็เลยตัดสินใจไม่ยากค่ะ
อ๋ออยู่งบนี้ใช่ อา อา โอเค
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มุกมากๆนะคะที่ไว้ใจแล้วก็ให้เอ่อใช้บริการกับที่
ค่ะ
Autovilla สาขาลำลูกกานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะให้ส่งมอบรถกันแบบนี้ สนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ด้านโปรไฟล์ก็ได้นะคะ